สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Tottenham Hotspur ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดวัดดวงกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรับตั๋วฟรีกันก่อนเลยค่ะ เรียบร้อย มาเปิดวัดดวงกันเลยนะคะ ตั๋วฟรี จะมาดูนะคะว่าของฟรีจะเป็นยังไง ไปกดกันเลยค่ะ เอ้ย อ้าย ของฟรีมีในโลกค่ะทุกคน จะเป็นใคร ของฟรีค่ะทุกคน ฟานเดอฟาสค่ะ โอ้โห ปกตินะคะ เจนไม่ค่อยจะหวังเลยนะคะ ของฟรี แต่วันนี้มีในโลกนะคะ ค่ะ พอแล้วค่ะ ไปเร็วมาเร็วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย